สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล 3 ของโรงเรียนบ้านหาดนาค เจอกันกับครูพิกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูพิกจะมาสอนในหน่วยค่านิยมไทย เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ ค่านิยมไทย ค่านิยมไทย เก่งมากค่ะ ฉันเป็นคนไทย ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ของไทยมีทั้งหมด 10 พระองค์ และปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 ค่ะ ภูมิใจในความเป็นไทย ความหมายของธงชาติ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวันสำคัญของชาติไทย วันยุทธหัตถีตรงกับวันที่ 18 มกราคม วันจักรีตรงกับวันที่ 6 เมษายน วันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคม วันปิยมหาราชตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม วันพ่อแห่งชาติและวันชาติไทยตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมค่ะ วันสำคัญของศาสนา ได้แก่ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษาค่ะ วันสำคัญของชาติไทย วันสงกรานต์ วันลอยกระทง และวันสุนทรภู่ ภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของไทยเรา มีพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัว สระ 32 เสียง และมีตัวเลขไทยด้วยนะคะ วัฒนธรรมไทย การไหว้ทักทายกัน อาหารไทยในแต่ละภาค วัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณีของไทย ได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง และประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ความน่าอยู่ในสังคมไทย คนไทยมีน้ำใจต่อกัน การช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะเด็กๆ คนไทยมีมารยาทที่ดีนะคะ เวลาเจอหน้ากันก็จะยิ้มไหว้ทักทายกัน ทำความเคารพผู้ที่มีอายุมากกว่าตนเอง คนไทยมีความกตัญญูเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบิดามารดาและครูบาอาจารย์ บำรุงศาสนา คนไทยนิยมนับถือศาสนาพุทธ โดยมีการไหว้พระเข้าวัดทำบุญตักบาตร นอกจากนี้นะคะ เมืองไทยของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมายเลยนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในหน่วยค่านิยมไทย ต่อไปเราจะไปทำกิจกรรม การทำธงจากกระดาษกันนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย คำแนะนำผู้ปกครองสามารถให้คำแนะนำและช่วยเหลือนักเรียนได้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการทำธงจากกระดาษครูพิกขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย